เนี่ยพี่เข้าไปที่เว็บนี้นะพี่ เข้าไปที่เว็บไซต์ frsky ดอท คอม นะครับ แล้วก็ มาที่ตัวนี้ etos เสร็จแล้ว ก็ ไปที่ etos นี่ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เนี่ยครับ มันจะมีคำว่า Windows กับ โอ เอส เราก็ไป Windows เนี่ยแล้วมันก็จะให้ขึ้นเซฟให้เรา แล้วเราก็ติดตั้งเซฟแล้วก็ติดตั้ง นะกดเซฟแล้วมันจะดาวน์โหลด มันจะดาวน์โหลดนะครับ เราดาวน์โหลดปุ๊บเราก็ กดติดตั้งได้เลย กดติดตั้งแล้วมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็เข้า นี่ เนี่ยเข้ามาก็ตัวนี้ ก็เป็นตัวนี้ นะ ต้องโหลดโปรแกรมนี้มาให้ได้ก่อน